นี้น่าจะรู้เนาะ นะฮะ อาจริงๆนะฮะในที่นี้มีแน่นอนนะฮะเจ้าของธุรกิจหรือนะฮะอย่างเช่นที่ผอ.กล่าว เมื่อคืนนี้ที่พักอยู่ที่ศรีสะเกษไม่ได้อ่า present สไลด์นี้หรอกนะฮะแต่เห็นว่านะครับศรีสะเกษของเรานะฮะรุ่นพี่ทำให้ดี หรือพวกเราเอง จะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างไรก็เลยเอาสไลด์นี้นะครับอาจารย์นะฮะอาจารย์หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นเลยสไลด์นี้ดีเด่นสามารถเลือกสายดีเด่นนะครับ ครับ เมื่อกี้ก็คุยกันแล้วดีเขาเซ็นนะโอเคที่จัดให้นะพวกนี้สามารถเลือกได้หรือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะกลับเข้าไปทำงานมีข้อมูลอยู่แล้วที่จะเลือกนะครับในส่วนของแผนกที่จะลงได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับอาจารย์ดำเนินการทำเพราะนั้นก็เชิญอาจารย์ที่ที่ศรีสะเกษเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนะฮะ หรือในส่วนของการอบรมนะครับที่บริษัทก็มีการจัดเป็นคอร์สนะฮะ สองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์นะฮะอาจารย์เลิศก็เคยไปนะฮะในส่วนของงานนี้ อันนี้ก็คือการสอนเพราะนั้นถ้าใครอยากไปฝึกงาน นะสายไฟปัจจุบันนี้ โค้ดสีอะไร สีฟ้านะครับอันนี้คือโค้ดสีของสายในปัจจุบันนะครับแต่นะฮะก่อนนะฮะก่อนหน้ามาตรฐานตัวนี้จะกำหนดใช้ในสิบประเทศนี้สาขางานไหนที่ใช้งานร่วมกัน คุณจะต้องยึดถือให้เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยและปรากฏว่าในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยเป็นสาขาที่ใช้งานร่วมกันในอาเซียนสิบประเทศ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดในส่วนของมาตรฐานให้เป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นมาตรฐานไฟฟ้าที่เป็นสากลใช้ทั่วโลกคือมาตรฐานอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้ว ไอ อี ซี นะและในส่วนของ ไอ อี ซี เนี่ยมาตรฐานของสายไฟ ไอ อี ซี นะครับเบอร์อะไรใครรู้บ้างนะฮะ ดูแลรับผิดชอบพื้นที่กี่จังหวัดจังหวัดอะไรบ้างกี่จังหวัดครับ สองจังหวัดไม่ใช่ครับอายกมือ สามจังหวัดครับปัตตานียะลานราธิวาสไม่ใช่ มีจังหวัดอะไรบ้าง กรุงเทพ เพราะฉะนั้นตามมาตรฐานสากลเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นห้าพิกัด ที่ไฮไลท์ในส่วนของพิกัดที่หนึ่งกับพิกัดที่สองไว้เพราะอะไรครับ เพราะเวลาเราไปปฏิบัติงานหรือเราไปทำงานเนี่ยนะครับเราจะเจอแค่พิกัดที่หนึ่งและพิกัดที่สองนี่แหละมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าเป็นพิกัดที่สามขึ้นไปมันจะเป็นงานในส่วนของพวกสถานีไฟฟ้าขนาดใหญ่และพวกสามร้อยสิบห้า เค วี อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นงานที่ ไม่ได้เจอกันเยอะแรงดันปานกลางและแรงดันต่ำนะฮะ นะฮะจาก drop out ฟิวหรือฟิวแรงสูงเนี่ยนะครับรับไฟแรงดันปานกลางและออกแรงดันอะไร